กาแฟช้างสารไม่ใช่เพียงแค่กาแฟ เพราะการใส่ใจตัวเองเป็นเรื่องที่ดี นี่สิที่เราอยากแนะนำ กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผง ตรา VICHES PLUS กาแฟชงดื่มชนิดซอง แต่ละซองมีส่วนประกอบที่ถูกคัดสรร และผสานคุณประโยชน์จากสารสกัดจากถั่งเช่า และส่วนผสมอื่นๆอีก 21 ชนิด เช่น คอลลาเจนไตรเปปไทด์ อินูลิน แอลกลูตาไทโอน ลูทีน สารสกัดจากโสม ใบแปะก๊วย งาดำ อะเซโรลาเชอรี่ โกจิเบอรี่ และเปลือกสน รวมส่วนผสม 22 ชนิด กาแฟ VICHES PLUS ทานสะดวก เพียงฉีก ชง ดื่ม หอมเข้มเต็มรสชาติ ด้วยครีมเทียมไขมันมะพร้าว ดื่มได้เลยทุกวัน กาแฟ VICHES PLUS มอบเป็นของขวัญให้ตัวคุณ และคนที่คุณรัก กาแฟ VICHES PLUS ความรู้สึกดีๆ ที่ดื่มได้ทุกวัน กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผง ตา VICHES PLUS สิ่งดีๆ ที่คนรักตัวเองเลือก จากบริษัทช้างสารเน็ตเวิร์กโปรดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนบริโภค กาแฟ VICHES PLUS